สวัสดีค่ะทุกคนส่องดาราเดลี่วันนี้จะพาไปส่องซีรีส์เพียงเธอ Only You กำลังร้อนแรงสุดๆ อยู่ในตอนนี้เลยนะคะ เพียงเธอ Only You EP ที่ 11 บอกได้เลยว่าเข้มข้นดราม่าความเดือดความฟินครบรสจริงๆค่ะ ใครที่ตามอยู่ต้องอินและฟินมากๆ แน่ๆ วันนี้ส่องดาราเดลี่จะพามาส่องซีนเด็ดๆ ให้ฟังกันนะคะ แต่ต้องระวังสปอยเบาๆไว้เด้อ EP 11 ในวันศุกร์นี้บอกได้เลยนะคะว่าคือดุเดือดที่สุด พี่ตะวันของเราคือเกรี้ยวกราดมากๆ ไปเจอหลักฐานตัวจริงเสียงจริงว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง ที่ทำร้ายคนรักอย่างน้องไอล่าของพี่ตะวันได้ เหมือนเอาน้ำมันไปราดไฟเลยค่ะทุกคน พี่ตะวันโกรธจัดแบบไฟลุกท่วมจอแน่ๆค่ะ คืนวันศุกร์นี้ แค่ความเดือดยังคงไม่พอค่ะทุกคน มีความแค้นฝังหุ่นฝังใจเอาไว้แน่ๆเลยค่ะ ก่อนพี่ตะวันจะไประเบิดใส่เจ้าตัวการที่ทำร้ายคนรักอย่างน้องไอล่า ก็ระเบิดใส่ไต้ฝุ่นคนในทีมไปก่อน คือบอกได้เลยนะคะว่าคู่นี้ปะทะกันทีไรคนดูใจหายใจคว่ำหายใจไม่ทั่วท้องกันไปหมดเลยค่ะ ซีนนี้บอกได้เลยนะคะว่าทั้งแอคชั่นทั้งบู๊อารมณ์ดิบๆทั้งนั้นเลยค่ะชนกันแบบจุกๆไปเลยค่ะ แต่ในความดุความเดือดก็ยังมีโมเมนต์ให้แฟนๆด้อมๆได้ใจละลายอยู่นะคะ เพราะว่าน้องไอล่าก็มาทันเวลาพอดีเลยค่ะทำให้พี่ตะวันใจอ่อนลงบ้างเล็กน้อย ส่วนแฟนคลับแฟนด้อมที่รอซีนโรแมนติกนี้บอกเลยนะคะว่าก็ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะหลังจากดราม่ามาเดือดแล้วก็ตามด้วยความโรแมนติกโมเมนต์หวานๆปนซึ้งที่ทำให้เราได้เห็นตะวันที่ว่าโหดๆเดือดๆก็ยังอ่อนโยนเวลาอยู่กับคนรักอย่างน้องไอล่า
มันทำร้ายพี่พี่ยอมได้ แต่มันทำร้ายไอล่าคนที่พี่รักที่สุดพี่ยอมไม่ได้
แล้วซีนที่ว่าเด็ดมากๆก็คือซีนนี้แหละ ที่ทำให้เรื่องราวมันบานปลายไปใหญ่โตแล้วค่ะ เพราะจากความแค้นส่วนตัวกำลังจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตที่กระทบทั้งหลายฝ่ายเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่า EP 11 วันศุกร์นี้ปูเรื่องปูทางต่อ EP ถัดไปแล้วโคตรน่าติดตามเลย คนดูอย่างเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอกรี๊ดจิกหมอน แบบโอ้โห มันจะไปจบยังไงกันครับเนี่ย สรุปเลยนะคะว่าเพียงเธอ Only You EP 11 คือครบรสจริงๆค่ะ ทั้งแอคชั่นทั้งบู๊ความเดือดความแค้นดราม่าจัดเต็มมากแม่ มีโรแมนติกด้วยนะคะ ให้แฟนๆด้อมๆและแฟนคลับได้ติดตามด้วย ใครที่ยังไม่ได้ดู EP ก่อนหน้านี้รีบไปดูย้อนหลังนะคะ จะได้เมาส์คนอื่นรู้เรื่อง บอกได้เลยว่า EP 11 นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ติดตามได้ที่ช่อง 3 และออนไลน์ในแอป 3 พัทวันศุกร์พรุ่งนี้แล้วนะคะทุกคน ตั้งหน้าตั้งตารอหน้าจอกันแล้วค่ะ เวลา 20:30 น.จ้า ใครที่ดูและติดตามมาตั้งแต่ EP แรกจนถึงปัจจุบัน EP จะ 11 แล้วในวันพรุ่งนี้ มาเมาส์กันหน่อยค่ะว่าซีนไหนทำให้ใจเต้นแรงสุดๆ เมนไว้ด้านล่างได้เลยนะคะทุกคนส่องดาราเดลี่คลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ บ๊ายบาย